สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เฒ่าขี้โม้ก็มีเรื่องราว ขำๆนะครับ คือ คิดว่าเป็นเรื่องเบาๆแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะมาเล่าสู่กันฟัง เมื่อคืนเฒ่าขี้โม้ได้ดู จะเรียกว่า เป็นพิธีปลดเปลื้องพันธนาการ อย่างนั้นก็คงจะไม่ผิดนะครับ คือ มีการปลดพันธนาการนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นเหล็กคอกนะครับ ซึ่ง ได้ล้อมไว้ตั้งแต่ก่อนจะย้ายปูนปั้นมาจาก ที่เดิมนะครับ แล้วก็มาทำการก่อสร้างต่างๆ ทำสีเก็บรายละเอียดจนเสร็จนะครับ เมื่อคืนก็ได้เวลาดีก็มีการ เรียกว่าถ่ายทอดสดกันเลยทีเดียวนะครับ คือพิธีการปลดพันธนาการ เฒ่าขี้โม้นั่งดูอยู่คนเดียวนะครับ ก็ขำหัวเราะอยู่คนเดียวเมื่อคืนเนี่ย คือสงสัยเหมือนกันนะครับว่าใครล่ะครับที่ไปพันธนาการไว้นะครับ แล้ว การปลดพันธนาการนี้ มีความหมายว่าอย่างไร นะครับ พอสุดท้ายท้ายสุดเฒ่าขี้โม้ก็มารู้ครับว่าโอ้ มันคือพิธีอันนี้นี่เอง คือการหมุนวงล้อธรรมจักรที่เขาว่านะครับ เมื่อ ได้มีประธานในพิธีได้ดึงเหล็ก เส้นสุดท้ายนะครับของคอกเนี่ยล้มลง ก็มีเสียงชัยโยโห่ร้องนะครับ จากบรรดาเรียกว่าลิ้วล่ออะไรสักอย่างนะครับ อึงมี่เลยนะครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตะการตานะครับ โอ้บางคนน้ำตาแทบจะไหล บางคนก็บอกว่าแทบช็อกเลยนะครับ เฒ่าขี้โม้ดูดูก็ขำครับ คือไม่เห็นว่าจะน้ำตาไหลตรงไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะช็อกตรงไหนนะครับ ไปฟังทางเจ้านายฝ่ายหญิงนะครับ ก็ได้เผยความรู้สึกว่า รู้สึกโล่งนะครับ รู้สึกโล่งเมื่อปลดพันธนาการแล้วนะครับ แสดงสีหน้าที่เรียกว่า มีความปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ปลดออกนะครับ แล้วก็ทำให้เฒ่าขี้โม้นึกไปถึงช่วงแรกๆนะครับ ที่เริ่มมี การก่อสร้างต่างๆขึ้น ยังจำบรรยากาศยังจำสีหน้าท่าทางต่างๆของ นายหญิงได้ดีอยู่ตอนนั้นนะครับ เหมือนกับตอนที่เล่าเรื่องว่าลูกชายนะครับ เหมือนจะนิมิตหรือว่าฝันอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ได้วาดรูป งูใหญ่นะครับ วาดรูปพญานาคอย่างนั้นนะครับ คือพยายามที่จะสร้าง ให้เป็นตำนานขึ้นมานะครับวันนี้ก็คงจะทำสำเร็จนะครับหรือว่าบรรยากาศเมื่อครั้งที่ มีการชักลากไม้ท่อนขึ้นมานะครับมันก็คงจะเป็นความฝันของนายหญิงนี่แหละครับที่ว่า ได้ฝันนะครับ ท่านอยากมาอยู่แล้วนะครับท่านชื่อโสรพีโสรดานะครับ ตอนนั้นเฒ่าขี้โม้ก็ขำอยู่เหมือนกันนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ได้สร้าง เสียงหัวเราะให้กับตัวเองนะครับก็ยังรู้สึกขำนะครับ คิดภาพขึ้นมาทุกครั้งเป็นได้ขำทุกครั้งนะครับ ก็มีบรรดาทีมถ่ายทำส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องหลังจากสัมภาษณ์นายผู้หญิงแล้วก็ต้องไปสัมภาษณ์นายผู้ชายนะครับ นายผู้ชายก็พยายามที่จะอธิบายนะครับถึงจำนวนของลูกแก้วนะครับ ทันใดนั้นก็ได้ชี้ไปที่ตรงส่วนหน้าอกของปูนปั้นนะครับ แล้วก็พูดเบาๆอาจจะด้วยความไม่ค่อยแน่ใจ ก็บอกว่าเนี่ยวงล้อธรรมจักรนะ ว่าไปนั่นนะครับเฒ่าขี้โม้ก็ต้องสังเกตนะครับ ต้องเพ่งถึงกับต้องแคปรูปออกมาดูรายละเอียดนะครับ มันไม่ใช่วงล้อธรรมจักรนะครับมันเป็นลายพุทธาลนี่แหละครับ ลายพุทธาลนะครับจริงๆเนี่ย สมัยช่วงรัชกาลที่3เนี่ยมีปรากฏไว้เป็น จารึกกันนะครับว่า ลายพุทธาลเนี่ยจริงๆเนี่ยก็มาจาก ภาษาจีนนะครับคนจีนก็เรียกว่าดอกโบตันดอกโบตันนะครับคนไทยก็เพี้ยนมาเป็นพุทธาลนะครับ ก็มีบางคนซึ่งเป็นเจ้านายเขาก็เรียกว่าดอกสองสีบ้างดอกสามสีบ้าง เพราะว่าดอกพุทธาลเนี่ยเปลี่ยนสีได้นะครับไปตาม ความเข้มของแสงอาทิตย์นะครับคือเช้าสีหนึ่งบ่ายสีหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับก่อนจะล่วงตอนเย็นก็จะเป็นสีชมพูเข้มอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ที่เฒ่าขี้โม้ดูแล้วนะครับที่หน้าอกของปูนปั้นนะ ไม่ใช่วงล้อธรรมจักรนะครับ แต่ทันใดนั้นเองครับ ความลับของวงล้อธรรมจักรก็ได้เปิดเผยขึ้นนะครับ เมื่อ ได้มีการ นับจำนวนลูกแก้วนะครับแล้วก็ รวมกับ ไม่ใช่รวมครับคือเวลาของที่ดึงเหล็กคอก พันธนาการ ท่อนสุดท้ายหล่นลงสู่พื้นนะครับก็คือเวลา สามทุ่ม 43นะครับแล้วก็ จำนวนลูกแก้วนะครับที่นำเอามาประดับเนี่ย21ลูก พูดง่ายๆก็คือ วงล้อได้ทำงานแล้วแล้วก็ได้เลขมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ มันก็ขำดีนะครับเพื่อนๆครับสรุปเลยอันนี้เป็นวงล้อ ของกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่ใช่วงล้อธรรมจักร วงล้อธรรมจักรนั้นนะเป็นสัญลักษณ์ของ พุทธศาสนาอย่างหนึ่งนะครับแต่ก็มีในศาสนาอื่นๆเช่นเดียวกันในประเทศอินเดียนะครับเช่นศาสนาฮินดู หรือศาสนาอื่นๆอีกหลายศาสนานะครับแต่ว่าวงล้อธรรมจักรในศาสนาพุทธเนี่ยรุ่งเรืองมากนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการประกาศสัจธรรมนะครับหรือที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่เราได้เรียนมานะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการแผ่ขยายของศาสนาพุทธมาตั้งแต่สมัย พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ในประเทศไทยเราเองก็เหมือนกันนะครับ มีหลักฐานที่ชี้ชัดไว้เลยนะครับว่าเราเนี่ย พุทธศาสนาเนี่ยรุ่งเรืองมาตั้งแต่ เรียกว่า สมัยตั้งแต่พุทธศักราช 11 12 หรือว่าก่อนหน้านั้นนะครับคือหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จปรินิพพานไปแค่10 ปีหรือ10 กว่าปีเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างหลักฐานที่ปรากฏอยู่เช่น วงล้อธรรมจักรนะครับที่วัดเสน่หา จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่ง จากหลักฐานปรากฏว่าเป็น ธรรมจักรตั้งแต่สมัยพ.ศ. 12 นะครับหรือธรรมจักรสมัยทวาราวดีซึ่งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้พระราชทานให้มาประดิษฐาน ที่วัดบรมธาตุจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เฒ่าขี้โม้เองก็เคยไปกราบสักการะนะครับไปปิดทองนะครับ รู้สึกถึง ความภาคภูมิใจนะครับ ในฐานะที่เราก็เป็นลูกของพระพุทธเจ้าขออนุญาตคุณเปรม ช่องแซซี่เกินนะครับ รู้สึกว่าคำนี้มันโดนใจมากนะครับคำว่าลูกของพระพุทธเจ้านะครับ จริงๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเรายังสับสนอยู่ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่านะครับเราก็ไม่ควรจะอุตริไปทำโน่นทำนี่นะครับเพื่อนๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมครับความอุตริเนี่ยวงล้อธรรมจักรนะครับ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีหลักฐานที่มาเนี่ย เรียกว่าสวยงามนะครับกลายเป็นวงล้อของกองสลากกินแบ่งรัฐบาลไปได้อย่างไรนะครับมันน่าขำจริงๆนะครับ หลักฐานนะครับปรากฏเอาง่ายๆนะครับเมื่อพูดถึงวงล้อธรรมจักรเนี่ย เหมือนจารึกที่มีอยู่ที่ประเทศจีนนะครับก็บอกไว้ชัดเจนนะครับว่ายกตัวอย่างเช่น หลวงจีนฟาเหียนนะครับ ท่านเดินทางไปประเทศอินเดียเมื่อพ.ศ. 942 นะครับ ไปทางบกกลับทางมหาสมุทร ไม่ได้แวะที่ดินแดนสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิก็หมายถึงบ้านเราเนี่ยแหละครับ บ้านเราเนี่ยแหละครับ พระถังซัมจั๋งนะครับก็เดินทางไปอินเดียหลังจากนั้นนะครับเมื่อปีพ.ศ.
172 ไปทางบกกลับทางบกนะครับ พระภิกษุอี้จิงนะครับเดินทางไปศึกษาศาสนาพุทธปีพ.ศ. 1215 ไปทางทะเลแล้วก็กลับทางทะเลนะครับขากลับก็แวะศึกษาพุทธศาสนาที่อาณาจักรศรีวิชัยอีก4 ปี นั่นแสดงให้เห็นว่าบ้านเราเนี่ยพุทธศาสนาเรืองอำนาจมากนะครับ ที่เฒ่าขี้โม้ยกตัวอย่างมาให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือมีความหวั่นใจนะครับหวั่นใจว่าจะมี คนที่อวดตรินะครับทุกเรื่องทุกราวนะครับมันจะทำให้พุทธศาสนาเสื่อมไปด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เฒ่าขี้โม้ก็ได้ไปคอมเมนต์นะครับในช่องของ Sassy Girl นะครับ ว่า จริงๆถ้าหากว่า เราเป็นลูกของพระพุทธเจ้านะครับเรานับถือศาสนาพุทธเนี่ย พญานาคก็ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพุทธนะครับ ในเมื่อเรารู้สึกว่าพญานาคและเราเข้าใจว่าพญานาคเป็นส่วนหนึ่งของพุทธศาสนาเนี่ย เป็นความดีงามนะครับเป็นสิ่งเคารพสักการะนะครับเราก็ไม่ควรนะครับที่จะให้ใครมาทำลาย นะครับเราก็ควรที่จะปกป้องรักษานะครับพญานาคเอาไว้ให้อยู่คู่ศาสนาพุทธต่อไป ตราบนานเท่านานนะครับไม่ควรจะไปปิดผิว อะไรต่างๆนะครับเรียกว่าอุตริทำให้คลาดเคลื่อนไปจากคติความเชื่อมาตั้งแต่โบราณนะครับ นั่นยังมีเรื่องบันไดอีกนะครับจริงๆเฒ่าขี้โม้อยากจะพูดเรื่องบันไดขึ้นเมรุนะครับเพื่อนๆลองไปดูเองแล้วกันนะครับ มันเป็นอะไรครับเพื่อนๆที่มันอยากจะทำโน่นอยากจะสร้างนี่แต่ไม่มีความรู้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้เหยียดนะครับไม่ได้เหยียดหรือว่าดูถูกนะครับแต่ว่าเราควรจะทำในสิ่งที่เรา รู้นะครับหรือเราต้องหาข้อมูลศึกษานะครับเพื่อนๆลองไปดูสิครับบันไดขึ้นสู่เมรุนะครับมีอยู่ช่องหนึ่งมันมี8ขั้นนะครับแล้วเรื่องบันไดนี่มันเป็นคติความเชื่อมาตั้งแต่โบราณนะครับโดยเฉพาะทางฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยของจีนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของไสยศาสตร์หรือเรื่องของ อะไรเลยนะครับเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นี่แหละครับฮวงจุ้ยคือวิทยาศาสตร์นะครับพิสูจน์ได้การที่ทำบันไดขั้นเป็นจำนวนคู่นะครับ เขาก็ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันหมายถึงการทรงตัวนะครับเอาง่ายๆถ้าเราก้าวเท้าขวาขึ้นนะครับเราก็ต้องไปจบลงด้วยเท้าขวาอย่างนี้ครับ หลักง่ายๆนะครับถ้าเกิดมีการเดินสวนกันหรืออะไรกันนะครับก็เป็นกุศโลบายเป็นหลักฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งของคนมาตั้งแต่โบราณนะครับ และที่นั่น ก็มีบันไดขึ้นสู่เมรุนะครับก็คือ ตามคติความเชื่อนะครับถ้าตายก็ต้องไปคู่ครับ เป็นคู่นะครับ ถ้าพูดถึงยังอยู่ก็ต้องเป็นขี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับทุกๆวัน ทุกๆสิ่งอย่างรอบๆตัวเรา สำหรับวันนี้เฒ่าขี้โม้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ